สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเด่นสตง.ใน EP แรกของการเริ่มต้นปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ใน EP นี้ทางรายการขอนำเสนอผลการตรวจสอบการดำเนินงานระบบหลักประกันสุขภาพกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนสำนักงานประกันสังคมหรือสปส.แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พ.ศ. 2561 ถึง 2580 ได้กำหนดยุทธศาสตร์การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมเพื่อให้ประเทศมีการเติบโตที่ยั่งยืนประชาชนทุกคนได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำซึ่งรัฐบาลได้จัดสวัสดิการดังกล่าวโดยผ่านระบบประกันสังคมในรูปแบบของกองทุนประกันสังคมที่ให้ความคุ้มครองผู้ประกันตนกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยอันมิใช่เนื่องจากการทำงาน 7 กรณีได้แก่เจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพเสียชีวิตสงเคราะห์บุตรชราภาพและว่างงาน และกองทุนเงินทดแทนที่ให้ความคุ้มครองแก่ลูกจ้างที่ประสบอันตรายเจ็บป่วยทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตายหรือสูญหายอันเนื่องมาจากการทำงานให้นายจ้าง โดยปัจจุบันกองทุนประกันสังคมมีผู้ประกันตนจำนวนทั้งสิ้น 16.58 ล้านรายมีเงินกองทุนประมาณ 2.10 ล้านล้านบาทและกองทุนเงินทดแทนมีลูกจ้างจำนวนทั้งสิ้น 11.71 ล้านรายมีเงินกองทุน 64,549 ล้านบาทสตง.ได้ตระหนักถึงความสำคัญของระบบประกันสังคมซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อการให้ความคุ้มครองกับผู้ใช้แรงงานในระบบประกันสังคมจึงได้เลือกตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบหลักประกันสุขภาพกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนซึ่งจากการสุ่มตรวจสอบตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2562 มีข้อตรวจพบที่สำคัญดังนี้ 1. การแจ้งขึ้นทะเบียนนายจ้างของสถานประกอบการไม่ครบถ้วนโดยพบว่ามีสถานประกอบการที่ไม่แจ้งการขึ้นทะเบียนนายจ้างและลูกจ้างเพื่อเป็นผู้ประกันตนสูงถึงร้อยละ 88.70 ของจำนวนสถานประกอบการที่จดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ารวมทั้งสิ้น 342,599 แห่ง ส่งผลให้ผู้ประกันตนลูกจ้างไม่ได้รับสิทธิประโยชน์จากทั้งสองกองทุนในกรณีประสบอันตรายทุพพลภาพเสียชีวิตได้อย่างทันการ 2. การแจ้งขึ้นทะเบียนและแจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนของสถานประกอบการมีความล่าช้าไม่เป็นไปตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดคิดเป็นร้อยละ 50.59 ของจำนวนสถานประกอบการทั้งหมด 483,924 แห่งส่งผลให้ฐานข้อมูลผู้ประกันตนไม่ถูกต้องและมีผลให้การจ่ายประโยชน์ทดแทนเกินสิทธิ์โดยเฉพาะกรณีสงเคราะห์บุตรกรณีว่างงานและการจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ให้แก่สถานพยาบาลเกินจริงเป็นเงินทั้งสิ้น 1,129.27 ล้านบาท 3. กองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทน มีจำนวนหนี้เงินสมทบค้างชำระ รวมเป็นจำนวนมากถึง 5,885.50 ล้านบาท โดยส่วนใหญ่เป็นหนี้ค้างชำระตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มหนี้สูญตามหลักเกณฑ์ของสปส.อันอาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเงินในระยะยาวของทั้งสองกองทุน 4. การวินิจฉัยสั่งจ่ายเงินทดแทนและประโยชน์ทดแทนของหน่วยปฏิบัติไม่ถูกต้อง ส่งผลให้การเบิกจ่ายเงินผิดพลาด เช่น มีการคำนวณเงินที่จ่ายผิดพลาด จ่ายไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ จ่ายซ้ำซ้อนในบางรายการเป็นต้น 5. ผลการตรวจสอบการเรียกเก็บค่าบริการทางการแพทย์ก่อนการเบิกจ่าย พบข้อมูลธุรกรรมที่ไม่ผ่านการอนุมัติเบิกจ่ายได้เป็นจำนวนมากทุกปี เช่น กรณีการเบิกจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ตามภาระเสี่ยงและโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูง พบธุรกรรมที่ไม่ผ่านเงื่อนไขการตรวจสอบเป็นจำนวนเงินรวม 6,043 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 2.68 ของจำนวนเงินที่เบิกจ่ายทั้งหมด 225,816 ล้านบาท 6. ผลการตรวจสอบเวชระเบียนของสถานพยาบาลหลังการเบิกจ่าย พบการบันทึกข้อมูลเวชระเบียนและการเบิกจ่ายเงินค่าบริการทางการแพทย์ไม่ถูกต้อง และยังไม่สามารถเรียกเงินคืนได้เป็นจำนวนมาก รวมทั้งจากการสุ่มตรวจสอบเวชระเบียนผู้ป่วยในกรณีโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูง พบว่ามีจำนวนเงินที่ต้องเรียกคืนสูงถึง 2,499.27 ล้านบาท แต่สปส.สามารถเรียกเงินคืนได้เพียง 162.33 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 6.50 ของจำนวนเงินที่ต้องเรียกคืน นอกจากนี้ยังพบข้อสังเกตว่าสถานพยาบาลคู่สัญญาในระบบประกันสังคมมีแนวโน้มลดลงทุกปี ส่งผลให้ผู้ประกันตนไม่สามารถเข้าถึงบริการสุขภาพที่สะดวกและรวดเร็ว จากข้อตรวจพบดังกล่าวมีสาเหตุสำคัญมาจากการขาดฐานข้อมูล และระบบการปฏิบัติงานที่เหมาะสมและเพียงพอ โดยมีการจัดเก็บและประมวลผลข้อมูลบนเครื่องคอมพิวเตอร์เมนเฟรม ซึ่งเป็นระบบที่ใช้งานมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2534 ไม่สามารถรองรับนวัตกรรมการให้บริการรูปแบบใหม่ๆ ไม่สามารถประมวลผลข้อมูลจากระบบงานได้โดยอัตโนมัติ รวมถึงรูปแบบและแนวทางในการจัดให้มีระบบควบคุมตรวจสอบการเบิกจ่าย ทั้งในส่วนของ Pre-Audit และ Post-Audit ขาดความชัดเจนเป็นต้น สตง.จึงได้มีข้อเสนอแนะไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ และหน่วยงานที่กำกับดูแลอาทิ เร่งรัดการดำเนินงานพัฒนาหรือปรับปรุงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ แทนระบบเครื่องคอมพิวเตอร์เมนเฟรม เพื่อให้มีระบบการจัดการฐานข้อมูลที่เหมาะสมกับความต้องการใช้งาน และมีศักยภาพสามารถรองรับข้อมูลของกองทุนที่มีปริมาณมากได้ จัดทำแผนการพัฒนาปรับปรุงระบบการเบิกจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ และระบบการควบคุมตรวจสอบการจ่ายเงินค่าบริการทางการแพทย์ ให้มีความทันสมัย และเป็นรูปธรรม และให้มีการจัดทำรายงานสรุปปัญหาอุปสรรค ข้อจำกัดในการดำเนินงานของสถานพยาบาลคู่สัญญา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบริการทางการแพทย์ ภายใต้สิทธิ์ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงกลไกการดำเนินงานต่อไป และนี่คือสรุปผลการตรวจสอบที่น่าสนใจที่ทางรายการนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้ค่ะ และสามารถติดตามรายการข่าวเด่นสตง.ได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ